อันยองสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา React นะคะ PPKrit Vlog นะคะ Graduation Day นะคะ เป็น Vlog นะคะที่เรารอคอยมาอย่างเนิ่นนานเลยนะคะ และในที่สุด finally นะคะ เราก็ได้ดูกันแล้วค่ะ เรานะคะก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปงานรับปริญญาน้องพีพีนะคะ ที่มอเกษตรนะคะ แล้วอยากจะบอกว่า คือบรรยากาศในงานมันดีมากเลย แต่ว่าเราก็ไม่ได้เห็นทั้งหมด เพราะว่าตอนนั้นเราไปประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วอะเราก็เลยอาจจะพลาดบาง moment ไป แต่ว่าเราก็ตามไปดูในทวิตนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็อยากจะเห็นในมุมมองของน้องพีพีผ่าน vlog นี้นะคะ ก็ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะอุ๊ยตื่นเต้นมาก จะทำยังไงดีจะทำยังไงดีจะทำยังไงจะไหวไหมฉันจะไหวไหมฉันโอ๊ยเปิดคลิปมาด้วยพี่กินนะคะ ทุกคนเฮ้ยทุกคนคะทุกคนคะดิฉันว่าดิฉันรับไม่ไหวค่ะ ดิฉันว่าดิฉันคนนี้รับไม่ไหวค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมนิธินะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ่งนิธิพิพัฒนาวรารับปริญญาของ PP กฤษนะครับเราเล่นนะครับ จริงๆเป็นช่องของ PP กฤษนะครับซึ่งเป็นวันที่ผมเนี่ยรอคอยมานาน แล้วก็ทุกๆคนก็รอคอยมานานตั้งแต่โอ้โหเขาเริ่มเรียน4 ปี3 ปีเนาะก็วันนี้เดี๋ยวจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกัน
แล้วรูปที่ตัดมาเมื่อกี้ตอนพี่พี่จบม.6 อะ
ครับผมก็ที่จริงวันนี้นะครับก็จะเป็นวันที่พี่จะต้องไปรับปริญญาที่จริงไม่ได้เข้ารับนะครับวันนี้เป็นวันซ้อมใหญ่ตอนนี้ก็คือเพิ่งตื่นแล้วเดี๋ยวก็จะไปแต่งหน้ากันแล้วเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่มอครับ ความเป็นจริงคือคณะพี่ก็จะเรียนเป็น3 ปีครึ่งใช่ไหมครับตอนนั้นช่วงนั้นก็จะมีถ่าย Ambulance ไปด้วยอะไรกึ่งระหว่าง3 ปีครึ่งกับ4 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับแบ่งเวลาเหรอครับ first priority ของเราคือเรียนหนังสืออยู่แล้ว ตัวพี่เองพี่ก็จะส่งตารางเรียนพี่ไปให้ผู้จัดการอะไรเงี้ยครับเวลาสอบออกอะไรเงี้ยก็จะรีบส่งให้ผู้จัดการ
ภูมิใจในตัวน้องพีพีมากเลยนะคะ
แต่ที่จริงมันก็มีแบบบ้างนะที่แบบอุบิเหตุว่าแบบเราต้องไปสอบจริงๆแล้วเราต้องไปถ่ายจริงๆสมัยเรียนก็จะเป็นเพื่อนกลุ่มใหญ่ๆอะไรเงี้ยมีอยู่ด้วยกัน10
จะร้องไห้
คนก็จะแบบสนิทกัน10
เก่งนี้มันเลิศ
คนจะไป hang out กันจะไปอย่างเงี้ยคนที่อยู่ด้วยบ่อยๆอย่างเงี้ยคือแนนฟ้าอะไรเงี้ยทุกคนอาจจะแบบคุ้นหน้าบ้างเรียนไปได้กี่ปีนะแล้วออก
ปีเดียวแล้วก็
1 ปี
พอเจอนิสัยปุ๊บก็เลยลาออกเลย ก็เชียร์เขาคอย support อยู่ข้างหลัง
สมัยเรียนนี่มีคนมาแบบว่าแอลเอิญบ้างไหมครับ
แม่มีปะ ไม่รู้ไม่คนไปเฝ้าหรือเปล่า ใครมาเฝ้าอ่ะสมัยเรียนจะมีคนมาจีบหรือเปล่า ไม่น่ามีนะ ทำไมอ่ะ ไม่สวย
แหมก็มีเด็กม.6
แรงมาแม่
ไปหาถึงคณะเลยนี่ได้ข่าวมาน่ะทำไมไม่ทันช็อตเนี้ย
แรงมากอ่ะ
อยู่บนรถตู้อยู่บนรถตั้งนาน
ผมไม่เคยเข้าห้องสมุด อ่านเรื่องแบบ e-booking อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่จริงรู้สึกแบบ ขอบคุณแฟนคลับจริงๆที่แบบมาให้วันนี้เพราะรู้สึกว่าแบบอากาศมันก็ร้อนด้วยแล้วเขาก็มาเฝ้ากัน
ร้อนมาก
ก็ดีใจครับที่ได้มาเจอทุกคน
Oh my god โอ้ยพี่เจเจไม่เจอพี่เจเจ พี่บอสไม่เห็นพี่บอสเหมือนกัน โอ้ยพี่กินเอ๊ะภูมิใจ ภูมิใจ คือตอนพี่กินไปก็ไม่เจอบิวกินเลยนี่บอกตรงๆนี่ไปในงานนะแต่นี่ไม่เห็นบิวกินไม่เจอบิวกินเลย ควงแขนหนึ่งแมตช์ ให้มารู้ซะบ้างใครชนะ
ดีใจครับดีใจเพราะว่า ดีใจมากเขา เรียนจบแล้ว
เฮ้ยจะร้องไห้ อุ้ยของขวัญสร้อยเพอ อุ้ย แม่หนูไม่ไหวหนูต้องรู้สึกยังไงตอนนี้
ใส่ให้หน่อยได้ไหมพี่กิน
จริงเหรอจริงเหรอ Oh my god
ร้านวิวอยู่ไม่ไกล
Oh my god Oh my god
รอวันเกิดนะ
โอ้ย อุ้ยกอดไม่ปล่อยเลยอ่ะ
ขอรูปหนึ่งด้วยค่ะขอรูปหนึ่งด้วยค่ะ
โอ้ยจะร้องไห้อีกแล้ว ฉันจะร้องไห้เหมือนกันนะพี่ โอ้ยกอดกอดกอด หนูกินของให้ว่ะ เขารักของเขามากนะคะทุกคน
1 2 3 1 2 3
หัวเราะ น้องพี่พี่น่ารักจัง
อ่ะก็วันนี้นะคะมา Happy Birthday ก็มา congrats เพื่อนนะคะ ก็ดีใจกับเพื่อนมากๆค่ะ ก็ดีใจที่
พี่กินอยู่ทุกอันนี้ทุกกลุ่มเลยนะ
เราไม่มีเหตุผลค่ะ
เราไม่มีเหตุผลค่ะ ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นฉันนั่งอยู่ตรงนั้น จะเห็นฉันไหมจะเห็นฉันไหม
รู้ได้ไงเขาให้แหวน ที่จริงรู้ว่าเหนื่อยรู้ว่าร้อนกันแล้วก็ลำบากกันมาก
โชว์สร้อยเลยนะ ร้อน <laughs> ร้อนจริงๆ
รู้ว่าไม่มีอะไร
วันนั้นฉันเสื้อเปียกตัวเปียกทั้งตัว
ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับผมที่ support พี่มากขนาดนี้เนาะก็ที่จริงวันนี้พี่รู้สึกดีใจมากๆนะแล้วก็ ภูมิใจกับ ตัวเองด้วยแล้วก็กับทุกคนด้วยนะครับ
ตอนน้องร้องไห้อะตรงที่ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นอะทุกคนร้องตามหมดเลย พบปะประชาชนหนึ่งแมท ฉันนั่งอยู่ตรงนั้นฉันนั่งอยู่ตรงนั้น ตรงดอกไม้ตรงนั้นเลยเห็นฉันไหม
วันนี้ก็ดีใจด้วยแล้วกันค่ะแล้วก็ขอให้เติบโตเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพในวงการบันเทิงแล้วก็เป็นเด็กดี ของ
ขอให้พีพีประสบความสำเร็จกับ
ควินกราบค่ะ
ทางเรียนทุกๆทางของที่เลือกแล้วกันครับก็ยังมีทางเรียนอีกต่อไป
ผู้สร้างผู้ให้อีกหนึ่งแมท
จะสำเร็จก็ขอให้ประสบความสำเร็จกับทุกๆทางที่พี่เลือกครับ
พี่เอ็
สำเร็จแล้วก็เห็นความสำเร็จแล้วก็แฟนคลับที่รักน้องมากๆเยอะ
มเป็นผู้จัดการที่ดีมากๆอยากจะบอกว่าในวันนั้นเลยนะเราประทับใจมากตอนนั้นที่เราเห็นเลยนะเราดูด้วยเนื้อตาเปล่าแล้วเรามองเห็นเลยคือแบบพี่เขา take care พีพีดีมากมากขอบคุณจริงๆค่ะที่ดูแลน้องพีพีแบบขอบคุณจริงๆค่ะจากใจเลย
ภูมิใจแทนน้องแล้วก็ดีใจกับคุณพ่อคุณแม่ด้วยที่มีลูกที่น่ารักแล้วก็ตั้งใจทำงานเป็นคนที่คิดเผื่อแผ่คนอื่นตลอดเวลาก็ดื้อให้มันน้อยลง <laughs> ดื้อน้อยลงนิดนึง แต่ยังไงก็รักค่ะ
พอได้เห็นเขา
โอ้โหพี่กิน
คุยแล้วก็เหมือนกับว่ามีคนมาแสดงความยินดีกับเขามากมายก็ดีใจมากดีใจมากดีใจมากแล้วก็ภูมิใจในตัวเขามากๆเหมือนเดิมครับ
อย่าร้องไห้นะคะพี่กิน
ดีใจด้วยครับ จริงเหรอโอ้ยผมมาก
โอ้ย
ที่อยู่มาเดี๋ยวส่งไปให้เลย
จบ
จริงเหรอ
แล้วก็มีความภูมิใจแล้วก็ดีใจที่แฟนคลับ
เอาอีกไหม เอาได้อีกเอาได้อีก
ทำได้แล้วทุกอย่างก็ผ่านพ้นไปด้วยดีก็ขอบคุณพีพี นะครับที่ ทำให้ งานสำเร็จไปด้วยดี
ก็ยินดีด้วยว่าแบบจบแล้ว ดีใจกับพีพีด้วยค่ะแค่นี้
อุ้ยน้องพี่พีจะได้จดหมายเราไหมคือเราไม่รู้เราจะให้อะไรน้องพีพีเราก็เลย เขียนจดหมายแสดงความยินดีไปให้กับน้องพีพีหวังว่าน้องพีพีจะได้รับนะคะ
ครับก็นี่คือของทั้งหมดนะครับผมที่ได้รับจากงานปริญญานะครับยังไงก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับผมที่ support พี่ด้วยแล้วก็มาร่วมงานด้วยกันด้วยนะครับผมอยากบอกว่าดีใจมากๆยังไงก็ขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
อยากจะบอกว่าภูมิใจในตัวน้องพีพีจริงๆแล้วหลังจากได้เห็นคลิปนี้ก็ ปลื้มปริ่มคือแบบเรายังแบบมันเป็นความทรงจำที่ดีสำหรับเรามากเลยนะวันนั้นที่เราไปเราตัดสินใจถูกจริงๆที่เราแบบนั่งรถจากบางแสน ไปที่มอเกษตรบรรยากาศในวันนั้นเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบ มันดีจริงๆอ่ะทุกคนเราได้เจอแบบคนที่รักน้องเยอะมากแล้วทุกคน nice มากเราประทับใจในวันนั้นมากแบบมันร้อนมากมากเลยนะทุกคนคือแบบตอนที่เราแบบเพิ่งไปถึงเลยนะเราอยู่ได้ไม่ถึง10 นาทีอ่ะเสื้อเราเปียกหมดแล้วอ่ะโอ้โหคือวันนั้นในกระเป๋านะมีแต่ทิชชู่มีแต่ทิชชู่เต็มไปหมดเลยแต่แบบทุกคนสู้อ่ะทุกคนสู้จริงๆตอนนั้นขนาด5 โมงแล้วยังร้อนอยู่เลยนะแบบ5 โมง5 โมงจะ6 โมงแล้วอ่ะก็ยังร้อนอยู่แต่ทุกคนก็ยังสู้ เราก็สู้ <laughs> ก็ ประทับใจในตัวเพนกวินทุกคนนะคะไม่ว่าจะเป็นเลิฟลี่เพนกวินหรือว่าบีไซนะคะทุกคนเลยแล้วก็ภูมิใจแล้วก็ประทับใจในตัวน้องพีพีมากๆขอให้น้องพีพีนะคะถูกโอบล้อมไปด้วยความรักแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ เราก็จะคอยติดตามผลงานนะคะของทั้งบิวกิ้นแล้วก็พีพีเลยไปตลอด สำหรับวันนี้นะคะเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ด้วยนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย รักบิวกิ้นพีพีเยอะๆนะคะ